ดีจ้าสวัสดีทุกคนเนาะจ้าสวัสดี YouTube ด้วยนะคะ จ้ามื้อนี้แม่มณีมาเฮ็ด พะโล้หมูสามชั้นก็เอามีไข่น้ำเนาะพี่น้อง บ่ได้ไลฟ์สดหลายมื้อแล้วเนาะว่าแม่นสองมื้อติ <laughs> บ่แม่นหยังดอกมันยากหลายเนาะพี่น้องเดี๋ยวแม่มณีไปเอาโต๊ะมาตั้งคือเก่า โต๊ะมาตั้งก่อนมัน ต่ำกระโพดโอ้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  เอาเข้าไป อ่ะ โอเคนะคะมานี่มาเฮ็ดพะโล้หมูสามชั้นเนาะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมด้วยขอบคุณทั้ง YouTube ที่ส่งสัญญาณมาให้แม่มณีทำการถ่ายทอดสดเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเนาะยังให้โอกาสยังให้มาเฮ็ดใหม่ยังให้นู่นให้นี่หลายอย่างหลายแนวโดยที่YouTube ก็ไม่เคยพูดอะไรเนาะก็ได้แบบ จังสันจังสีเนาะเพียงแต่ว่าอย่าขาดในการติดต่อต้องส่งงานในระบบอยู่ตลอดเนาะนั่นละก็คือเป็นระบบของเพิ่นที่แบบให้โอกาสทุกคนที่มาเฮ็ดคลิป แล้วก็มาเปิดสร้างรายได้ได้คือกันน่ะนะได้เงินคือกัน แม้วันนี้เก็บจะได้แล้วมันก็พลาดอีกนะแลนไปแลนมา ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ทำพะโล้ค่ะ อันนี้เครื่อง ก็จะไว้ ตรงนี้ก่อนเนาะ เรียกกันไว้ก่อน แต่แม่มันนี้ต้มน้ำพะโล้อยู่ กับไข่ก็สิสุกแล้วก็สิแกะไข่ตัวก่อน แกะไข่ก่อน แกะไข่ก่อนนะคะ เดี๋ยวได้หาก่อน อันนี้แม่วันนี้ต้มไข่ ใส่หม้อเลยเด้อพี่น้อง ต้มไข่เนาะพี่น้อง มันขาดหายไปเราคนก็หายตัว <laughs> คนเราบ่เห็นเนาะ แกะไข่พะโล้นะคะ เดี๋ยวย้ายกล้องไปทางคุณเลยเนาะพี่น้อง มานั่งแกะไข่ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยที่เข้ามาให้กำลังใจแม่มณีในวันนี้เด้อจ้ะ โอ้ย อึ๊บ โอเคค่ะ มาเหมือนเดิมเพิ่มเติม คืออย่างล่ะ <laughs> นี่เนาะไข่อุ้ยเนี่ยแล้วน้ำไข่สี่หน่วยนะคะสี่ลูก จะไม่เฮ็ดไส้พะโล้ นี่ว่าล่ะ โอ้ย ต้องนั่งระวังระวังก่อนเนาะพี่น้อง แกะไข่ แต่ไม่รู้ไข่เบอร์อะไรเนาะไข่ใบเล็กมากเลย ในวันนี้นี่ส่วนมากกินแต่เบอร์ใหญ่เด้ ไม่กินเบอร์น้อย คือมีเวลากับถ่ายทอดสดโหลดคือไลฟ์สดเลยโอ้โหยากหลายมืออยู่เนาะพี่น้องถึงว่าสิไลฟ์ก็บ่เป็นตาไลฟ์จังซั่นจังซี่หลายอย่างหลายแนวหลายอันเนาะ ก็อย่าว่ากัน โอเคนะคะ แม่วันนี้หั่นหมูไปเยอะเลยเนาะพี่น้องไปเยอะ หมูสามชั้น กับไฟไว้จังซั่นล่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มณีด้วยนะคะ กดให้น้ำแน่เห็นว่ากันเด้ เอาเดียวแกะจะหมดแล้วสามหน่วยนะคะ ปวดฟันแห้งนะพี่น้อง ก็เลยยากไปหาซื้อยกซื้อยามากิน ก็เมื่อวานกะขออนุญาตเรียกตังค์เนาะพี่น้อง ก็ดีใจกับผู้ที่ได้เนาะ ก็ให้พัฒนาประเทศไปทางที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดไปได้เป็นกะเปิดกระทำหน้าที่ข่อยคือเก่าล่ะบ่เห็นร่ำเห็นรวยกับไผดอก เหมือนเดิมเป็นชาวนาเป็นยังไงก็เหมือนเดิมมีสี่ลูกเนาะ สี่ลูก อ่ะมาอย่าเหียเด้ออย่าเหียเด้ออย่าเหียเด้อ ใส่ก่อนเนาะเราก็ยังไม่ได้ทำเครื่องอะไร โอ้ยไป ก็ใส่ก่อนใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง ให้เป็นสีโคโลจักหน่อยเนี่ย คือเนี่ยมันบ่ หมูเปื่อยจักหน่อยเลยค่อยใส่เครื่องเนาะพี่น้อง คือบ่ต้องไปเร่งรีบมันใช้ทานเอา อย่าเร่งรีบมันน้ำมันหมกไว้ น้ำหมกไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ แม่มณี สายฮาเด้อ ม่วนแน่บ่ม่วนแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง โอ้ยจะแม่นข่อยลืมนั่นลืมนี่แท้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มณีด้วยเด้อจ้า กดให้นำแน่ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าแม่มณีก็บ่ได้ไปซีเรียสหม้องตรงนั้นตรงนี้ คือ เฮ็ดไปเรื่อยๆได้ส่ำใดถ้าจะเป็นงูกินหางก็กินไปกินว่าสิกินได้ส่ำใดกินบ่หลายดอก แม่นบ่ล่ะ เข้าพามาอยู่ป่ากล้วยก่อน แป๊บหนึ่ง โอ้ยกระจกแม่มณีมาหลายแต่เนาะบัดนี้ อึ๊บ สิได้ไปเปลี่ยนฟิล์มใหม่อยู่นี่เป็นลายๆจั่งใดบุ โอ้ย นั่นล่ะ ต้องฮ้อน เอา ก็ฮู้อยู่ว่ามันเฮ็ดยากเนาะพี่น้องบ่ว่าเฮ็ดทางใดก็ช่าง แพลตฟอร์มใดก็ช่างก็เฮ็ดยากก็ต้องสู้ต้องดันคือเก่านั่นล่ะต้องขยันลงคือเก่าแม่นบ่ล่ะถึงเพิ่นสิแบบว่าปากบ่เว้าจั่งใดก็ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเพราะเราก็เคยเฮ็ดแต่ก่อนในวันนี้ก็เฮ็ดแค่ มื้อละคลิปเองเด้ ของบ้านแดงเนี่ยมื้อละคลิปเองแล้วก็คือจบเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้แล้วบ่ฮู้ว่ามื้อหนึ่งเพิ่นส่งจักคลิปเราก็บ่ฮู้ แต่จั่งใดเราก็คือแบบว่า ใส่ไป ใส่ไปใส่วันละคลิปสองคลิปไปเนาะ กับแม่มณี สายฮาเนาะพี่น้อง ถึงจะได้เท่าใดก็บ่เป็นหยังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่า ยอดชั่วโมงจะเต็มเนาะ ก็สิว่าปีหน้าหรือปีใด ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ ไม่ซีเรียสนะคะนั่นแหละก็คือตัวแม่มณีเองแม่นบ่ล่ะ ขอบคุณมากมายด้วยขอบคุณทุกกำลังใจด้วยเด้อจ้ะ กับช็อตก็เฮ็ดลงไป ก็จั่งใดก็ต้องเฮ็ดลงไปแม่นบ่ล่ะกับ ในบ้านแดง ในวันนี้เฮ็ดสองบ้านสองบ้านบ้านสีฟ้าแล้วก็บ้านแดงบ้านแดงก็เข้ามาใหม่ บ้านฟ้าก็สำเร็จแล้ว แต่เราก็ยังต้องทำการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆเนาะมันไม่ใช่แม่มณีคันหมักเบงแล้วเนาะก็เป็นคนเดิมนั่นแหละแต่เปลี่ยนชื่อ ตรงว่าสายฮานั่นแหละเพราะว่าคันหมักเบงแม่มณีก็ได้หยุดเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มีไลน์ให้เฮ็ดแล้วก็ แฟนคลับทุกคนเขาก็ เขาก็สิเข้าใจละเขาก็เบิ่งอยู่คือเก่าละถึงจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหยังก็สร้างก็อยู่ในช่องนี้ล่ะบ่ได้ไปเอาอีหยังของผู้ใดมาเนาะ จากการที่คันบักเบงแล้วก็มาเฮ็ด เป็นตลกขบขันไปจั่งซั้นล่ะแม่นบ่ล่ะพี่น้องนั่นล่ะก็คือแม่มณีเองแม่มณี สายฮา แต่อยู่ในเพจก็ แม่มณีแฟนเพจนั่นล่ะ คันผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งบ้าๆบอๆเข้าไปเบิ่งได้ ในก็เบิ่งได้ก็บ้านแดงแม่ก็เอาแม่มณีก็เอาส่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้เว้าหยังหลายเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยขอบคุณหลายๆเนาะว่ามาบ่โดนแบบมาบ่ได้ตั้งใจสิมานั่นล่ะมาแบบ ฉุกเฉินนั่นล่ะตั้งแต่ไปหาหมอมาก็ บ่ได้เข้ามาบ่ค่อยได้เข้ามาจักเที่ยแต่ว่าก็ส่งงานอยู่ตลอดนั่นล่ะเนาะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่า มันแล่นสองบ้านแต่ว่าเรื่องการแล่นนี่ก็ถือว่า เราก็ค่อยๆไปเนาะพี่น้อง เวลาเฮ็ดเวลาหยังก็เช็กเบิ่งว่ามันดีบ่มันได้บ่จั่งซั้นจั่งซี้มันก็สิอาจจะมีผิดพลาดบ้างแหน่ ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ล่ะเพราะว่าถ้าเฮ็ดสองบ้าน ก็คิดว่าการเปิดสร้างรายได้ก็สิดีขึ้นแม่นบ่ล่ะเราอยากเปิดสร้างรายได้เดะล่ะแม่นบ่ล่ะให้ยอดชั่วโมงเราได้เต็มก่อนเนาะแล้วค่อยเปิดสร้างรายได้ได้ แม่นบ่ล่ะนั่นล่ะก็คือว่าแม่มณีก็อยากเฮ็ดเป็น สองแพลตฟอร์มไปเลยแต่เราก็ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ แม่นบ่ล่ะ ก็ เว้าจริงแล้วเนาะบ่ว่าแพลตฟอร์มใดก็ตาม ก็มักตลก ก็มักหายเครียดก็มัก อะไรก็ได้ที่ทำฉันให้หัวเราะอะนั่นแหละ ก็สิเป็นแบบนั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่ทางพุ่นก็มักทางพี่ก็มัก มักคลายเครียดมักอันนู้นอันนี้มักหลายอย่าง อันนู้นอันนี้แม่มณีก็เลยเลือกในสิ่งทางที่ แบบตลกไปนั่นแหละ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะมื้อนี้แม่มณีก็บ่ได้เว้าหยังโดนเนาะ ขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจแม่มณีมื้อนี้ และทุกๆมื้อหลังจากที่แม่มณี ถ่ายทอดสด ยังใดเพิ่นก็เข้ามาให้ กำลังใจอยู่ตลอดเนาะพี่น้องวันนี้แม่มณีขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้อง ก็สิอยู่ในแถวนี้แล้วละแวกนี้แหละทุกคนมีความสุขนะจ้าขอบคุณทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ